ย่ำมาครับเอาบอกย่ำเลขเนาะ
สวัสดีครับ
อาจารย์นี่ ถือกันทีมงานตากล้องต่อยเลยนะ
อาจารย์ย้ำให้อีกทีหนึ่งครับ
เริ่มกวนเพื่อนแล้ว ความจำมาไป
มาแล้วครับ
นะครับน่าจะได้ซื้อไม้เลยเด้อนะครับ กะมื้อนี้คนบ่หลายปานใดนะครับเนาะ
ที่บ่ไลฟ์บ่ครับอาจารย์
บ่หลายครับ
หลายอยู่ด้วยครับวันนี้ก็ได้
เฮา
แต่ว่าฝนตก
พอประมาณ
ฝน
ครับผม
ฝนตกครับ
ตกประมาณช่วงบ่ายนะครับแต่เพิ่นก็ยังมาคือเก่านะครับ
ครับ ครับยังแน่น
ยังแน่นแล้วก็
มาใหม่นะครับบูชาธูปดอกไม้นะครับตามกำลังศรัทธานะครับท่านมาใหม่นะครับ
ให้เพิ่นบูชาธูปก็ได้ผมสัมภาษณ์กล่องก่อน อ่ะถามเลย
ครับผมขอย้ำโค้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่งครับผมอาจารย์
ครับโค้งสุดท้าย1 พฤศจิกายนนะครับขอให้ผู้ผ้าสั่งปฏิหารย์อีกรอบอย่าให้ขายหน้าขายตาเพื่อนในถ้าเขางวดนี้ก็จะไปแห่ตะปากข้างของบ่อ้อมแล้ว ผมก็สิ แห่ผู้เดียวอ้อมสำนักผมนี่แหละครับทีมงานลอตเตอรี่กับหยังนี่แหละแห่ละกะกับซุ้มนี่แหละซุ้มตากองเฮาผู้ใดว่างนะครับ แล้วก็สิแล่นพร้อม3 รอบอ้อมสำนักนี่นะครับจำคำผมไว้เด้อ
อืม ครับ
จำคำผมไว้เด้อแต่ผมมีไปเต้น
สาธุ
ใส่เพลงก่อนเงาอยู่หน้าตำหนักอีกเอาหลายๆเลยเมื่อนี่
อืม
ทั้งแลนทั้งเต้น
งวดนี้ คนเจ๋งแม่นครับ
เนาะอาจารย์
จำไว้เด้อจำไว้เด้อ
ทั้งแลนทั้งเต้นทั้งวิ่งรอบตำหนัก
งวดก่อนว่าหยังปูเห็นหมดตั้งแต่แห่มาแต่เงี้ยหลากลำโพงแห่หน้าอำเภอปูกับมากอยู่
ครับผมครับ
นะครับ แล้วก็งวดนี้นะ1 พฤศจิกาซื้อหยังก็ได้ให้มีศูนย์นะโค้งสุดท้ายก็ยังเป็นศูนย์นะครับมี08 07 78แล้วก็04ครับ08 07 78แล้วก็04 3ตัวมี084กับ078ครับ
ครับ
แม่นครับเลขถูกก็คือยังเห็นนั่นแหละครับ เด้อ
2 4
บอกว่าได้เฮ็ดมือ
แม่นครับลังเทียกับลงว่าไปเพราะเป็นยัง
อืม
นะครับเพราะว่าก็ต้องปล่อยถูกไปนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีกระแสว่าสมมุติเขาไปปล่อยมือสุดท้ายเลย
ครับ
กระแสว่าพวกเขาแล้วมาแต่ไหนไหนมึงให้ศูนย์หาออกเลขถูกไงแต่ว่ากะ
ครับ ครับ
มาอยู่เรื่อยว่า
มันจะมีเลขปลอมหาบ่มีนะครับหาบ่มี
เลขปลอมใน TikTok ไม่ใช่นะครับผม
ใช่ครับคนด่าผมว่าปล่อยหาห้าก็มามึงหลายเลขอย่างบ่แม่นครับอาจารย์น็อตว่าหลายเลขครับคืออย่างแอดมินแต่ละช่วงเพิ่นมาเนี่ยเพิ่นฮู้ดี
อาจารย์ยังย้ำตัวเดิมเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ
ใช่ไหมครับ ยังย้ำตัวเดิมครับถือก็คือถือบ่ถือกะ
ค่ะ
ย้ำตัวเดิมเหมือนเดิม
บ่บอกน้ำไผ
แต่ว่าอาจารย์ก็ที่มีตัวกันให้อยู่เนาะค่ะ
<laughs>
แม่นชุดเต็มเดี๋ยวเราค่อยดูวันไลฟ์สดดีกว่า
เนาะ
ครับ
ค่ะ
ชุดเต็มพวกมันก็จะมี03แถมเข้ามากับ84 เท่านั้นแหละครับ
วันที่ 31จะไลฟ์สดนะครับผม
ครับ 3 ทุ่มขอเข้ามาครับครับ
เหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
แม่นครับห้องกับ
ติดตามได้ทางเพจอาจารย์นอตตี้นะครับ
เราก็8 งวดนี่8งวดของเราก็คือนับรวมเลขวิ่งเลขรูดนะบางงวดมันเจาะไม่แตกนะครับ
ครับ ครับ
ตั้งแต่1 กรกฎาคมมาเราสามารถนับสถิติได้ครับมาติดกับหลังๆนี่แหละที่มีกระแสนะครับมีกระแสหลายถือด่ากระไรครับแล้วก็กดดัน
ค่ะ มันน้อยลงแล้วบ่ได้งวดแล้วไหมคะมันน้อยลงแล้วเด้เหลือน้อยๆเหลือแต่คนที่แบบ
นั่งไห้ทุกมือ
ไม่กี่คนนะคะเท่าที่เขาไปอ่านนะคะ
แมนครับ ครับ ครับ
มันที่เหลือแต่ซุ่มกวนซื่อๆ
แมนครับก็ มีซุ้มกวนคำข้อละหาก็อยากให้ปูหยุดคำข้อละหาเรื่องงวดนี้อีกเทื่อหนึ่ง พอออกพรรษามาผมมั่นใจว่าปูกลับมาผมเก่งกว่าเขาครับบารมีสูงขึ้น อยู่ในพรรษาเขาก็ยังเฮ็ดได้เลย
อาจารย์จะได้เป็น
ครับ
ออกพรรษากลับมาเก่งกว่าเก่า
ตำนานค่ะก็โทษ
ถ้าเขางวดนี้เป็นตำนานเลยครับ
นะครับปู่มา
นี่จังสิแม่นตำนานแท้ต้องงวดนี้ล่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่า
ครับ
เป็นตำนานแล้วเด้
แม่นครับ
ถือว่าเป็นตำนานแล้ว
คนเต็มตำหนักทุกมือ
ไปตำแหน่ง
ครับ
นะคะ
อยู่แต่ว่าบ่ขั้นสุดขออีกงวด
ขออีกงวดสุด
โอ้ไม่ขออีกงวดขอไปเรื่อยๆล่ะแต่ว่าเอางวดหน้าเห็นก่อนครับ
เอาให้ชัด
แม่นครับ
ถือว่าตรงตามคำทำนายไว้บ่ครับ
ตรงตามคำทำนายครับเห็นบ่ตอนที่มากับบ่ขั้นได้
ที่เฮาบอกกันเนาะ ครับ
พอ30ปึ๊บยังเริ่มมาขึ้นได้บัดนี้แม่น
ครับ ตอนนั้นเรามาถ่ายพอดีเนาะแล้วก็ถูก 530ด้วย
ยัง ใช่ครับแล้วก็คนยังไม่เยอะ
ครับ
ตอนนั้นอาจารย์เลยว่าโอ้ยามใดที่ฮอดบัดนี้ฮอดดีๆบึ้ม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 บัดนี้เขาจะเห็นในที่ไลฟ์สดทุกมื้อช่วงนี้ไลฟ์สดได้ทุกมื้อเด้โชว์ได้
ครับ ขอบอกได้ป่ะครับ
ครับ
วิวขึ้นดีๆนะคะ
เมื่อคืนผมกับแฟนฝันเห็นอาจารย์ไปหาผมอยู่บ้าน
ครับ
ผมชวนอาจารย์กินข้าว
ห่วย
ผมคิดว่าเลขอาจารย์เขามันเข้าแล้วล่ะ
ถูกครับกะ
ที่เลย
เมื่อนั้นก็มี
เขาจะได้หากันบ่อยอะไรยังไง
แสดงว่าแอดมินฝันเห็นอาจารย์สองคนแล้วเพราะว่าสำคัญเห็นอาจารย์
ครับ
แอดก้าก็เห็น
เจตังว่าจะ
ครับ
อืม
เกี่ยวกับอายุของอาจารย์ ซึ่งจะเป็นตัวกันใช่ไหม
ครับ
ครับ
ที่อาจารย์บอก
ครับ
นะคะ
30บ่ครับ
ครับ
แม่นอายุอาจารย์30พอดี
งวดนั้นที่ผมมา
ไอ้มัด ไอ้รับโทรศัพท์ไปผมเนี่ยห้าเพิ่นโทรถามทาง
ผมฝันเห็น แล้วงวดนั้นถือ530 พอเป็นไทยอยู่ครับ
แม่น จะเจตังกระทายอยู่ค่ะไล่สดอยู่มัน
ครับ
ครับ
ที่มาบูชาองค์ปู่แม่นครับ
ใช่วันนั้นก็ 30งวด 30เนาะ
แมน มาแต่พูดแหละแต่ผมป่วยทั้งงากทั้งป่วยผมกระทายน้ำคือเขา อ๋อครับ
แต่ว่าเมื่อคืนน่ะพวกหนูสะดุ้งตื่นกัน
มาเลยครับ ในกล้องครับ
ครับ
คือตี 2:29 ตื่นขึ้นมาปุ๊บคือแบบหนูกับฝัน
อืม
แต่ว่าหนูอ่ะฝันว่ามาหาอาจารย์ที่สำนัก แต่ว่าแฟนหนูน่ะฝันว่าอาจารย์ไปหาที่บ้าน
ผมขอเบิ่งเหรียญ
เราสะดุ้งตื่นพร้อมกันนะเต้ตัง เราแบบตื่นขึ้นมาหนูก็เลยบอกว่าเธอฉันฝันเห็นอาจารย์
ขอบคุณครับขอบคุณ
ไอ้แฟนก็เลยบอกว่าฉันกับฝันเห็นอาจารย์เหมือนกัน
อ๋อมีโอกาสได้นะครับเนาะ
คือแบบ มันเป็นจังหวะเดียวกันนะ
ครับเดี๋ยวไหว้ปู่มาเลยนะครับ
แมนค่ะฝันคู่กันเลย
พอดีเดี๋ยวได้สัมภาษณ์ต่อ
อ๋อนี่นะครับผม
ร่วมแล้วมีคนฝันเห็นอาจารย์สามคน
ตัวเลขนะครับ ของอาจารย์นอตตี้งวดนี้นะครับผม07 08นะครับ78 04
ตำนักผู้ใหญ่อ่อนนอนได้บอกเพื่อนตั้งมาใน GPS
078 084 นะครับผมงวดนี้เนาะ
ตามคนก็ได้
แต่ว่า
ครับวิ่ง0นะครับ เลขทูบ
ขอบคุณนะครับ
241นะครับผม
มาเลยครับ
เอาแคปหน้าจอไว้เลยนะครับพิจารณาเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับงวดนี้เป็นงวดที่เท่าไหร่นะครับ
งวดที่9
งวดที่9งวดนี้นะครับผม ขอ FC ทุกท่านโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้มดมัดสีขอตัวลาไปก่อนพอไม่ในคลิปหน้านะครับขอ FC ทุกท่านโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
การกล้องคอยสุกว่า เราค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตอาจารย์ครับ
ครับ
มีพิเศษไหมครับ
เน้นก็ยังเป็นชุดเดิมครับจะไม่มีเลขที่พิเศษไปกว่านี้ใช่ครับทุกตัวที่ให้ไปพิเศษหมดเลยครับเพราะว่า FC เนี่ย8งวดเนี่ยบางคนก็ไปเลือกซื้อครับผมบอกแล้วว่าเอาเหมือนก่อน แม่นครับถ้าเอาเมื่อจังไดก็ถือ
แต่อาจารย์ก็ย้ำอยู่ได้เนาะค่ะว่าให้เอาวัตถุ
แม่นครับ แม่นครับนั่นคือพิเศษทุกตัวครับเพราะว่า ให้คิดดูดีเลขมันมีอยู่100ตัวผมตัดเหลือ4คู่นี่ออกตั้ง96ตัวนะครับแม่นครับ เอาต้องบอก FC เพิ่นกล้าได้กล้าเสียน้ำครับนี่ถือก็ผิดนะครับเด้ออาจจะเข้าก็ได้หรือหลุดก็ได้นะครับแต่ขอให้เข้าครับ ทั้งช่วงนั้นก็เข้าตะลงบาท
อาจารย์ครับที่พานสองพานนี่คืออะไรครับ
ครับชุดแม่โคราชครับ
ครับ
พานบายสีเอามาถวายปู่นะครับแล้วก็แม่ที่มามื้อนี้เราตั้งแต่งวด605ครับเป็นคนลำวันนั้นแล้วก็เลขก็เข้าตั้งแต่นู่นครับแม่นครับ
แตกสามตัวนะเหรออาจารย์
อืมครับ
สุดโคราชครับที่เบิดมาแล้วเพิ่นก็ถือ
มันถึงหลาย
เท่าเดียวนี้เลยแม่นครับเมื่อนั้น605เพิ่นก็ได้หลักแสนครับแล้วเพิ่นก็ถือเง่าตั้งแต่พุ่นเลย
อืม
พูดถึงรางวัลที่หนึ่งให้ฟังหน่อยครับผม
รางวัลที่หนึ่งนี่งวดเมื่อกี้ก็มาสำนักคนหนึ่งนะครับ6
ครับ
ล้านบาทนะอยู่สารคามเพิ่นก็ให้แล้วก่อนอาจารย์เราบอกว่าเมื่อนี้แล้วเมื่อนี้แล้ว
อืม
คนมาปลดหนี้ได้ปลดหนี้ย้อนปูเนาะค่ะ
แม่นครับ 6 ล้านแล้วก็12 ล้าน12 ล้านก็หลายคนครับบางคนก็จะออกมาให้ออกสื่อแต่ผู้รางวัลที่หนึ่ง6 ล้านเพิ่นให้ออกครับ
ครับ
เพราะว่าบางคนเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ทางไกลทางภูเก็ตจังซี่เพิ่นก็เลยบ่กล้าออกสื่อ
เมื่อนั้น 12ล้านที่มากอด 12 ล้านเมื่อนั้นที่มากอดอาจารย์นะครับ
อ๋อครับแม่นนั่นก็ 12 ล้านครับ12
ครับ ครับ
ล้าน
งวดนี้ผมนี่แหละจะมากวาดอาจารย์มา
<laughs>
ขอแตก12 ล้านเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ
30สายจะต่าง30ก็ได้
<laughs>
มื้อนี้27ละติใกล้มื้อแล้วเนาะนอนก็บ่หลับตื่นเต้นหลายย้านพร้อม แต่ที่เราต้องเฮ็ดสติใหม่แม่นครับสิเฮ็ดนิ่งๆมื้อสิออกกับทำใจสบายกันหน่อยจะบ่มีหยัง
กดดันอยู่บ่ค่ะอาจารย์ แต่ว่า
กดดันครับ กดดันแห้งงวดนี้เพราะว่า มันดังไงบาดนี้มันเฮา ก็จะเริ่ม
มันดังแล้วเลขก็ซื้อบ่ได้พร้อมเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ ช่วงเฮาบ่ดังเฮาก็เอ๊ะไปธรรมดาเป็นงวดนี้ก็กดดันแต่ว่าก็ขอปูเอกงามครับ70นะปูเด้อ07เอาล่างก่อนเลยปูอย่าเฮ็ดตะบ่นหลายย่านเอาล่างก่อนบ่นก็เอาอยู่แต่ว่าให้ออกล่างก่อนจังสิบ่ได้กดดัน
ให้ได้เฮียก่อนแมันบ่ครับ
แม่ครับถึงล่างแล้วยังน้อยก็
อืม <laughs>
จังสิกล้าโพสเฟซระดับประเทศ
อืม
คันบ่เรื่องนี้ว่าคันโพสได้เงียบกันเพราะเขาปุ๊บระดับประเทศไปแล้วคุยเหมือนนะอาจารย์น็อตนี่คุยเลยนะ
อืม
จังใดก็ขอปูล่างก่อน
ครับล่างก่อน
เน้นไปที่ล่าง
บนเก่าอยู่ถ้าเอาล่างก่อนเอาเลขชุดนี้ก่อนชุดศูนย์ก่อนครับแล้วตัวเน้นพร้อม
ให้ หายเครียดหายตื่นเต้นแล้วก็อาจารย์เนาะ
แม่นครับเอาชุดศูนย์นี่ก่อนเพราะเลขถูกคนสีด้าอะไร
โอ้ก็สิให้แล้วอาจารย์บนไว้หลายอย่างปานนี้
ครับ บนหลายอย่างแล้วปูเด้อผมคนจริงปู มาเลยปูอยากจัดหนัก
พูดจริงทำจริงนะคะอาจารย์เนาะ
เดี๋ยวผมจะใส่ชุดกีฬาแม่น
เฮ้ยงวดก่อนปูกันเขามื่อนี้คอยเต้นท่านี่เลยเนาะเขาอีลีเนาะได้ไปเต้นเนาะโอ้ยเนาะเนาะ ปูแล้วก็มากวนครับเพื่อหนาเทเวนนะก็ได้ไป
มือรุ่นหวยนี่สิใส่เสื้อสีแดงคือเก่าค่ะอาจารย์
ไอ้สีทีมแดงครับเอาทีมแดง
ได้ยินข่าวว่าเสื้อสีแดงนี่
มด
นั่น
มมีครับตอน
หมดแล้ว
หมดตำหนักแล้ว
แต่ว่าก็สั่งมาอยู่แต่ว่าอันโล่งผลิตเสียบอกว่าอาจารย์นี่เห็นบาปผมแท้
เขามีสีแดงอยู่ตัวนึง
ผมสั่งเอาไป2,000ตัวเทื่อเดียว
นั่นหรอ สีส้มสีแดง
บ่ทันเลยครับ
คือเขาต้องไปเร่งเขา
เขาได้ทีมงานอื่นเลยเพื่อมาเอางานผม ผมบอกว่าเฮ็ดในท่านว่าข้างทรงกะ
ต้องเร่งใส่ หวยออกกันเนาะ
600ออเดอร์เพื่อที่ข้างทรง
ไม่รอนะครับเสื้อสีแดงนะครับ
ครับ ตอนนี้คนกระด้าไหลนะครับส่งของมาท่านนะครับคือยังอาจารย์บอกเราผู้ใดที่บูชาอย่างส่งสารแน่นอนครับ <laughs> บ้านเมืองเขาว่าส่งเร็วแน่นอนของเขาส่งสารแน่นอน
ท่านผู้ชมนะคะที่ได้ยิน
นะครับ
ถ้าอยากได้เร็วมาที่สำนักเลย
มาที่สำนักดีกว่าครับ ช่วงนี้เพราะว่า
บูชาด้วยตัวเอง
อาจารย์ก็เพิ่งรับแขกเพิ่งอดหลับอดนอนแพ็คของครับมันสิเป็นแนวใหม่แล้ว
ที่เจ้ากระโทษถามอาจารย์บูชาหน่อยท่านผู้ชมคะบูชาหน่อยเดี๋ยวจะไปถ่ายไลน์
แม่นต้องเอา ID ไลน์ครับไปครับช่วงนี้แอดมินเคลียร์ไลน์หมดแล้วต่อไปอยู่ครับช่วงนี้
ID ไลน์ของอาจารย์ให้นะคะ เพราะว่าย่านพี่น้องเพิ่นไป
เพราะว่ามื อเลขออกไล่30,000กว่าความ
ค่ะ
มันตอบบ่ได้ครับ ผมตอบยังไงก็บ่หมด แต่ว่าพี่น้องคุณลองคนเพิ่นบ่เข้าใจตอนไล่สดเนี่ยอาจารย์แจ้งไว้แล้วว่าพร้อมค่อยบูชานะเพราะรอบนี้ส่งช้า ทักมาปุ๊บด่าปั๊บล่ะเอาแล้วน้อยไม่อ่านพวกโกงมานะ <laughs> ถ้าเลยโกงนะครับแล้วตอบว่าท่านครับ
ต้องเห็นใจอาจารย์เด้อพี่น้องลูกศิษย์เพิ่นก็หลายผู้อยากบูชาก็มีหลายผู้มาสำนักก็หลายนะคะ
ครับ มืออื่นคนน่าจะหลายครับ
มันนี่ก็หลายเนาะอาจารย์
<coughs> มื้อนี้ก็หลายแต่ว่าผมมายังหน่อยยังหน่อยอยู่
ว่ามันข้างนอกมีหมองจอดรถ
<coughs> อ๋อ
นะคะเพราะว่า
ทีนี้มีบริการรถรับส่งนะครับฟรีนะครับผู้ใดอยากหยอดค่าน้ำมันก็ยังหยอดแต่กองแต่ว่าบ่คันมีตู้ดอก
เขาคือบ่นางรถมาก เขาคือไปจอดรถนี่พุ่น
<coughs> ลดน้ำหนัก
มาเจต่างยางมาแต่พุ่นละ
หารถกอล์ฟก็ได้รถกอล์ฟกับเฮียเพชรสหรัฐนะครับเป็นคนบริจาครถกอล์ฟมาให้นะครับเด้อ
เลขเยอรมันเลย มี FC จากต่างประเทศถามมาบอกว่า
ขอบคุณเฮียเพชรหลายๆ
ขออาจารย์ให้เลขเยอรมันได้ไหมจะได้นำเงินเข้าประเทศ
ไม่ได้เลยครับ ไทยกับไปว่ารอดเด้อ
มันเป็นเลขหุ้นนะครับอาจารย์
ทำไม่เป็นนะถ้าหุ้นเยอรมันพวก
ทำไม่เป็นนะครับ
3-4 ทุ่มยังอยู่ในกลุ่มเนาะยังอยู่มี
ได้ยินแล้วนะครับคุณมาเรียม
อยากไปกอดอาจารย์เด้อค่ะ
ในกลุ่มจะลงแค่ฮานอยแล้วก็ลาวมีอะไรอีกครับผม
มาเลยครับ มีเลขหุ้น
ครับมีหุ้นครับ
ครับมีมัดเลย นะครับ แมนแต่ตอนนั้นให้แอดมินคุ้มของเลขครับ
คือว่าเพิ่
อาจารย์ไม่ได้คุ้ม
นอัน FC เพิ่นอิจฉาเนาะเพิ่นเบิ่งอยู่ในกล่องเพิ่นอยากกอดอาจารย์เห็นเพิ่นกอดก็อยากกอดนำ
ครับ ช่วงนี้วิวสูงนะแต่ละคน
แบ่งมาทางพี่เด้อ
ลูกน้องอาจารย์ดัง
อาจา รย์ครับ
ไอ้ใต้กับคนติดตาม 60,000 ขึ้นมือเดียว
เบิกเนตรให้อีกรอบหน่อย
อ๋อได้ครับ
ครับ
โอ้ยเจ้าคือเอาดู
ได้ครับ
ทั้งหมดเลย
แต่ให้ข่อยน้ำเด้อ
เอาให้มันครบทุกคนเหมือนเดิมไล่แต่มาครูหลอดก็ได้ครับ
เอาเจิมใส่กล้องให้เด้ออาจารย์
ครับ
สาธุเนาะวันนี้อาจารย์ก็
เปิดกระเป๋าห้อง
สาธุสาธุนะคะใครที่อยู่
เปิดออกกระเป๋า
นะครับ
นะมาสุมาจิตนะมาสุมาจิตใส่เงินล้านเด้อนะมาสุมาจิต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 
กระเป๋าด้วยครับอาจารย์
นะมาสุมาจิตใส่เงินล้านเด้อกันเด้อนะมาสุมาจิตนะมาสุมาจิตเงินล้าน
กระเป๋าด้วยครับ ครับ อันนี้ รอบที่3แล้วนะครับผมครับสาธุปังแน่นะครับคราวนี้ รอบที่3แล้วนะครับ
มาสุมาจิต ไปโชคดีนะครับเด้อ
แล้วก็ไปตัดบนรถเนาะ
หมานอยู่เนาะครับเนาะมาบ่อยอยู่
ทำไม
อ๋อพาเพิ่นมา
เปลี่ยนยังไงอ่ะ
ให้เพิ่นพาเที่ยวพาชม
ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวนะครับ
เป็นยังไงกะกระแสง